สวัสดีครับ ชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 1-15 กันยายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG 111 Two of Pentacles นะครับผมบางส่วนของพวกคุณกำลังจะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งหรือกำลังอยู่ในสภาวะที่ busy busy กำลังยุ่งมากๆกำลังจะเขาเรียกว่า ตัดสินใจเลือก สถานการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะแต่ว่าสถานการณ์นั้นเนี่ย มัน ดูจากมุมมองของตัวคุณเนี่ยมันดูดีเท่าๆกันเลยนะฮะไม่ใช่ไม่ดีนะดูดีเท่ากันพอมันดูดีเท่ากันน่ะผมไม่รู้ว่า ตัวคุณน่ะเลยไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอะไรนะครับผมแน่นอนนะฮะคลิปนี้จะช่วยให้คุณดูพลังงานนี้ได้นะฮะสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์นะฮะ Two of Pentacles เป็นลักษณะที่ <laughs> คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ มีการจะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะมีสถานการณ์ที่ตัวคุณเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับ partner แต่มีปัญหากับคนรอบข้าง partner นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันในรายละเอียดนะครับโอเค พลังงานในปัจจุบันนะครับโทษทีพลังงานในอดีตคุณได้ The Empress Seven of Pentacles และ King of Cups ผมรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เป็นคนที่เหมาะสมกันนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะในอดีตผมรู้สึกว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูค่อนข้างโอเคมากๆนะครับผมรู้สึกว่าณจุดหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรเข้ามานะฮะและทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูเมื่อเราเจาะลึกนะครับผม พลังงานในปัจจุบันผมรู้สึกว่าสิ่งที่ตัดสินใจแล้วอ่ะมันบานปลาย <laughs> มันบานปลายทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยตัวคุณเหลือนิดเดียวนะครับตัวคุณหรือใจคุณเหลือนิดเดียวหรือคุณกำลังมอง partner หรือส่วนประกอบของ partner เนี่ยเป็นแค่จุดเล็กๆของตัวคุณและไม่ได้มีความสัมพันธ์ซึ่ง สิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวคุณรับรู้แต่ partner ของคุณก็รับรู้แล้วเขารู้สึกว่าไม่เป็นไรฉันอยากจะได้โอกาสใหม่เดี๋ยวฉันไปหาเองนะครับ ตัวคุณอาจจะเป็นคนไปหาเองก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนกับ คือตัวคุณกับ partner เนี่ย ค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่ว่ากลายเป็นว่า มันมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ คุณเปลี่ยนใจหรือคุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่พอกับความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะได้นะครับอ่ะ พลังงานในอนาคตนะฮะคุณได้ Eight of Wands นะครับผม Eight of Wands Eight of Pentacles และ The Hangman โอเคผมรู้สึกว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยหลังจากตัดสินใจแล้วนะผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น คือคุณกับเขาเนี่ยกลายเป็น เหมือนกับเส้นขนานด้วยพลังงานนะฮะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยพยายามที่คิดอยากจะกลับมาแต่ว่า ฝ่ายหนึ่งไม่เปิดนะฮะฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ยอมเปิดนะฮะด้วยพลังงานเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะฮะด้วยพลังงานของ Eight of Wands เนี่ยพยายามอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นะฮะแต่ว่ามีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคิดว่า ไม่เอา นะครับด้วยพลังงานของ The Hangman ผมรู้สึกว่าเกิดการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นนะฮะหรือเกิดความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างและทำให้ ไม่สามารถเจรจาหรือตัดสินหรือไกล่เกลี่ยของผลประโยชน์ในส่วนนั้นได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเพราะคุณเนี่ยคุณจะเอายังไงนะฮะเหมือนกับสถานการณ์นี้มันดีแต่มันเกิดปัญหาขึ้นนะฮะซึ่งแปลกดีนะครับโอเค Clarify Two of Pentacles นะฮะเกิดอะไรขึ้นกับ Two of Pentacles นะคุณกับเขาไม่ควรที่จะมีปัญหากันแต่มีปัญหา <laughs> อาฮ่าฮ่า The High Priestess นะครับผมสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นอยู่ตั้งนานแล้วนะฮะแต่อาจจะไม่ได้รับการสังเกตนะครับ The High Priestess นะฮะผมรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมี ความเขาเรียกว่าคู่ขนานทางความสัมพันธ์อยู่แล้วนะก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาหาคุณหรือว่าตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้นะเขา มีความสัมพันธ์ที่ดำเนินอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะฮะพลังงานของ The High Priestess เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวเขาทราบดีนะฮะในสถานการณ์นี้ แต่ว่า เขาจัดการความสัมพันธ์นั้น ไม่ได้นะครับ ตัดความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ไม่ทัน หรือตัวคุณเอง ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วอะและการเปิดรับไอ้สถานการณ์เนี้ย มันเข้ามาพร้อมกัน คุณไม่สามารถตัดสินใจพร้อมกันได้ เพราะว่าสิ่งที่คุณดำเนินอยู่ด้วยพลังงานของ Ten of Cups สิ่งนี้นี่คือสิ่งที่ดีแล้วก็ดำเนินอยู่นะฮะ และอีกสิ่งหนึ่ง ที่จะต้องตัดสินใจคือ Ten of Swords สองสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เข้ามาหาคุณพร้อมกันนะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยไม่ทำไม่ทันว่าตกลงฉันจะ ดูแลความสัมพันธ์นี้ยังไงนะฮะ ด้วยพลังงานของ Ten of Pentacles และ Ten of Swords เป็นลักษณะที่เหมือนมันเข้ามาซ้อนกันนะฮะ รู้แหละว่าจะต้องตัดสินใจแต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ <laughs> ตุลน่ะนึกออกไหมครับ ตุลคุณรู้ตัวเปล่าครับ ตุลรู้ใช่ไหมฮะ คุณพยายามที่จะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ แต่อย่าลืมว่าในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะมันไม่ได้สามารถที่จะแบ่งให้ทุกฝ่ายได้ใช่ไหม บอกผมหน่อย <laughs> แบ่งให้คนที่1เท่าๆกับคนที่2แล้วมันจะโอเค ไม่บางเรื่องมันไม่สามารถแบ่งได้แบบนั้นนะครับผม แล้วก็การที่คุณคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นทุกๆคนเนี่ย มันฟังดีๆนะ คิดถึงความรู้สึกของทุกๆคนเลยเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครที่จะชอบคุณ 100% นะครับผม แน่นอนนะฮะ มันจะมีคนที่ไม่ชอบคุณอยู่ มันจะมีส่วนที่ตัดสินใจแตกต่างจากคุณ ซึ่งอันนั้นก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ แต่ว่าการที่เป็นราศีตุลเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าฉันแคร์สิ่งเหล่านั้น ฉันแคร์บุคคลเหล่านั้น และฉันอยากจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเท่าเทียมนะฮะ ได้ในอุดมคตินะครับ ในทางปฏิบัติมันไม่เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นผมคิดว่ามันเกิดจากตัวคุณเองนี่แหละที่พยายามที่จะทำให้ทุกฝ่ายพอใจนะครับ มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า people pleaser หรือทำให้ทุกคนพอใจ ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ โอเค clarify นะครับผมสิ่ง ราศีหรือธาตุที่คุณดีลอยู่นะครับ คุณได้ Five of Pentacles Six of Wands และ Two of Cups คุณดีลอยู่กับธาตุดินแน่นอนนะฮะ ธาตุน้ำนะครับผม และธาตุไฟนะฮะ โดยเฉพาะ Two of Cups เนี่ย คุณอาจจะดีลอยู่กับ Gemini นะฮะ คุณกำลังจะดีลอยู่กับ Gemini นะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ให้ แอบไปส่องคลิปของ Gemini ดู <laughs> โอเคนะครับ อ่ะ พลังงานในอดีตนะฮะ โอเค พลังงานในอดีต clarify นะครับผม คุณได้ Five of Cups นะครับผม Queen of Cups และ Page of Swords โอเค พลังงานในอดีตนะฮะการตัดสินใจผิดพลาดนำมาช่วงคือนำมา เขาเรียกว่าผมรู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่มันทำให้ตัวคุณเป็นลักษณะของ Two of Pentacles เนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่พยายามที่จะ balance พยายามที่จะหมุนนะครับผมถ้าถามเรื่องเงินนะผมรู้สึกว่าคุณหมุนเงินไม่ทันอะนะครับผมรู้สึกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับถามว่าทำไมการตัดสินใจในอดีตของคุณนะมีการลงทุนอะไรที่ใหญ่โตเกินตัวนะฮะด้วยพลังงานของ Queen of Cups นะค่อนข้างมั่นใจนะครับในเรื่องของสถานการณ์จนมากจนเกินไปนะฮะ Queen of Cups นะฮะ Page of Swords Five of Cups ตัดสินใจผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะ อาศัยคำ คือคำเขาเรียกว่า คำพูดบอกหรือว่าความคิดของคนอื่นนะฮะที่ไม่ใช่ความคิดของตัวคุณเอง นะ Five of Cups นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการตัดสินใจผิดพลาดเนี่ย มันน่าเสียดายเพราะว่า ตัวคุณเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างมั่นคงด้วยพลังงานของ The Empress และ King of Cups เนี่ยก็เป็นพลังงานที่ดีสำหรับ ตัวคุณที่อยู่ในสถานการณ์เรื่องของความสัมพันธ์ King of Cups เนี่ยเป็นคนที่จะคอยดูแลคุณคอย support คุณนะฮะถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ย King of Cups ก็จะหมายถึงเจ้านายนะครับหมายถึง ทีมงานนะครับผม ไม่ ผมคิดว่าเป็นทีมงานเฉยๆแต่ไม่ได้นับคนที่เป็นลูกน้องนะฮะเป็นทีมงานเหมือนกับ งานเนี้ยถ้าเกิดคุณทำงานหลายๆคนก็จะมีทีมงานหัวหน้าของทีมงานหลายๆทีมงานนะผมรู้สึกว่ามันจะอยู่ในลักษณะนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย Page of Swords to King of Cups แบบเป็นลักษณะที่คุณเจอความสัมพันธ์ที่แบบจู่ๆ เหมือนกับ ในความสัมพันธ์เนี้ยมีใครหันหัวนะครับผม จากเคยที่คิดอยู่แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรหักศอกอะยูเทิร์น180 องศาเนี่ยกลับไปอีกทางหนึ่งเลยเหมือนกับ เดิมทีความคิดคือด้านนี้ไปทางนี้แต่ว่ากลายเป็นว่าจะต้องตัดสินใจไปอีกด้านหนึ่งเลยนะผมรู้สึกว่านี่คือสถานการณ์ที่ความคิดกับการตัดสินใจเนี่ยไม่ได้ตรงกันนะครับคราวนี้ใน ปัจจุบันนะครับผมคุณได้ The Devil นะครับคุณได้ The Devil Eight of Pentacles นะฮะและ Six of Pentacles นะคุณได้ The Devil นะครับผมรู้สึกว่า อ่ะ คุณเข้าใจสิ่งที่เป็น เงื่อนไขนะครับเป็น ข้อกำหนดอะไรบางอย่างจากสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์นี้อีกต่อไปแล้วด้วยพลังงานของ The Devil นะเพราะฉะนั้นเนี่ย The Magician นะครับผม The Magician Six of Pentacles เนี่ย การที่คุณเหมือนกับ หวังรอหรือคาดหวังความสัมพันธ์เนี่ยเพื่อที่จะได้การสนับสนุนจากเขานะมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในปัจจุบันแล้วเนี่ยก็ผมคิดว่าเป็นจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจนะฮะด้วยพลังงาน Six of Cups Eight of Pentacles Six of Pentacles Eight of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะที่คุณสามารถที่จะ ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาเพื่อประโยชน์ของตัวคุณได้นะครับผม Six of Pentacles clarify ด้วย Six of Pentacles นะฮะ เป็นจุดที่คุณจะต้องแน่นอนฮะคุณฟังความคิดเห็นของผู้อื่น คุณ ฟังคุณพยายามที่จะเขาเรียกว่า balance ทำให้เกิดความสมดุล เกิดความยุติธรรม ใน ส่วนอื่นๆนะฮะแต่ว่าคุณลืมให้ความยุติธรรมกับตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะให้ความยุติธรรมจากตัวคุณนะ แก่ตัวคุณนะครับผม พลังงานในอนาคตนะครับผมคุณได้ Eight of Wands นะครับผม Eight of Wands Eight of Pentacles และ The Hangman มีโอกาสใหม่นะครับ เข้ามาผมรู้สึกว่าตัวคุณยังไม่ได้ตอบสนองสักเท่าไหร่ในส่วนของโอกาสใหม่นั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณควรจะทำยังไงนะครับผมนี่คือคำแนะนำในอนาคตนะฮะคุณได้ The Magician นะครับผม Page of Wands และ Page of Pentacles นะฮะค่อยๆ take step by step นะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามาเนี่ยคุณอยากจะให้มันดีขึ้นเลยทันทีทันใดด้วยพลังงานของ Ace of Wands นะ Ace of Wands เนี่ย แน่นอนแหละมีคนให้โอกาสมาแต่คุณจะต้องฟังดีๆนะคุณจะต้องลงมือทำอย่างเต็มที่ Ace of Wands จะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเกิดคุณไม่เริ่มต้นทำ Ace of Wands เป็นพลังงานธาตุไฟเป็นสิ่งที่เหมือนกับได้โอกาสอะไรมาสักอย่างหนึ่งไฟเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับผมสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เกิดสิ่งใหม่ในสถานการณ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องของการงานนะฮะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย The Eight of Wands คุณได้ The Magician จากสิ่งที่คุณได้รับโอกาสมาเนี่ยคุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงได้โอกาสนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจำเป็นต้องทำตัวเองให้เข้าใจว่าไอสถานการณ์ในอนาคตที่มีโอกาสของคุณเนี่ยคุณจงทำให้มันเต็มที่คุณตั้งใจทำมันแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะฮะเมื่อถึง The Magician มาสิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำให้เกิดขึ้นจริง manifesting นะครับผมนี่คือพลังงานของ The Magician นะฮะคุณได้ Page of Wands to Eight of Pentacles Eight of Pentacles to Page of Wands เป็นลักษณะที่ ต้องการความสม่ำเสมอ สิ่งเหล่านี้เนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณก็ดี ในเรื่องของการงานการลงทุนก็ดีเนี่ยคุณจะต้องสม่ำเสมอกับมันนะฮะอย่าถอดใจในความสัมพันธ์ว่าโอ้เขาไม่ยอมทำอะไรให้หนูเลยนะครับผมหรือเขาดูนิ่งมากๆเลยครับพี่หนูมันเหมือนไม่มีตัวตนอะไรในส่วนเขานั่นคือสิ่งที่คุณคิดแต่จริงๆแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขา พยายามที่จะสร้างโอกาสใหม่ เขาพยายามที่จะสร้างตัวคุณกับตัวเขาใหม่ เขาอาจจะยุ่งนะฮะเรื่องงานหรือเรื่องอะไรนี่ปล่อยเขาไปนะครับผมในส่วนของ การพูดคุยหรือสื่อสารนะผมรู้สึกว่าตอนนี้คุณอาจจะเหมือนกับคุณจะต้องพึ่งพาตัวเอง เป็นส่วนสำคัญนะผมคิดว่า คุณคำนึงถึงสิ่งรอบแวดล้อมได้ แต่ว่าตัวคุณเองก็เป็นสิ่งสำคัญนะฮะและตัวคุณเองก็เป็นหนึ่งในสิ่งแวดล้อมที่คุณควรจะพิจารณา จริงๆ ควรจะพิจารณาก่อนใครนะครับ โอเคไหม Page of Pentacles to the Hangman เป็นลักษณะที่ตัวคุณเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะฮะผมรู้สึกว่าถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะเข้าใจสถานการณ์นี้ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะและต้องใช้เวลา ผมรู้สึกว่า เวลาที่เกิดขึ้นนะฮะอาจจะมากกว่าในช่วงของการอ่านพลังงานนี้นะผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไปเลยในส่วนที่คุณจะต้องทำต่อเนื่องนะบางส่วนของพวกคุณว่าเฮ้ยทำแล้วไม่เห็นมันเกิดขึ้นอะไรเลยหมอ แล้วก็ดูมันก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ พยายามแล้วแต่ว่า บางทีคุณทำพยายามยังไม่ถึงจุดไงเหมือนกับคุณสมมุติว่านี่คืออะไรดี นี่คือผนังใช่ไหมสมมติว่านี่คือผนังถ้ำ คุณขุดไปแล้ว เหลือแค่นี้แหละนะฮะจะถึงสมบัติทองคำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยคุณขุดไปตั้งเท่านี้ เหลืออีกแค่นี้ แต่คุณถอดใจแล้วนะครับผมเมื่อคุณถอดใจแล้วเนี่ยสิ่งนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์สำหรับคุณซึ่งจริงแล้ว คุณควรจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ เพราะว่า คุณทำมาตั้งเยอะ คุณพยายามมันมาตั้งเยอะแล้วนะครับ โอเคคราวนี้คำแนะนำ <laughs> คำแนะนำนะในสถานการณ์นี้คุณควร Ace of Cups นะครับผม Six of Swords และ Wheel of Fortune เป็นพลังงานที่ จะมีคนช่วยเหลือนะ คุณได้ Wheel of Fortune สถานการณ์ของคุณนะ มันจะมีโชคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผม โอเค ว้าว นะฮะ แล้ว Six of Swords เป็นลักษณะที่สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นสำหรับตัวคุณ คุณจะต้องเดินออกจากสถานการณ์นั้นนะฮะ แล้วผมคิดว่าจริงๆ แล้วก่อนที่คุณจะเดินออกจากสถานการณ์เนี่ย จะมีใครช่วยชี้แนะแนวทางหรือว่าช่วยให้ สิ่งที่จำเป็นจากการตัดสินใจเดินหน้าของคุณตรงนี้นะครับผม ด้วยพลังงานของ Eight of Cups โอเค ผมรู้สึกว่าเป็น reading ที่ดีมากๆ reading หนึ่งในช่วงนี้นะครับ ถึงแม้ว่า อย่างที่บอกว่าพลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ย หลายสิ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากจูปิเตอร์แล้วนะฮะ ยกเว้นว่าคนที่อยู่ในราศีกุมนะฮะ ราศีเดียวนะครับผม ส่วนอื่นเนี่ย Jupiter retrograde ย้อนไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้เนี่ย ก็อาจจะช่วงต้นปีมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาอาศัย ลำแข้งของตัวเองนิดหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วนั่นคือ reading ที่ผมอ่านได้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ มีคนถามผมเหมือนกันนะ ตอนที่ปรึกษาส่วนตัวว่า โอ้ เหมือนกับเปลี่ยนเวลาไลฟ์ไหมคะ ไม่ได้เปลี่ยนนะ <laughs> เวลาเดิมเลยนะครับ โอเค อ่ะ เหมือนเดิมเดะ เวลาเดิมนะฮะ อ่ะ แล้วก็ ฝากสมัครสมาชิกนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หมอปองนะฮะ กดเข้าร่วมนะฮะ ปุ่มอยู่ใกล้ๆกับปุ่มติดตามนะครับ อ่ะ ก็วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์